ครับผมสวัสดีครับผม ช่างปั๊กหนองคายครับผม มื้อนี้นะครับ ก็ ว่าจะออกกระเช้านะครับ ช่างปั๊กจี พารถไถไปไถมันนะครับ พามาเบิง มันเป็นผานยกร่องนะครับผานยกร่องที่เฮ็ดเอาเองเฮ็ดขึ้นมาเอาเองนะครับ ตัวนี้ประหยัดต้นทุนครับถ้าเราไปซื้อมากอะโครงผานยกร่องก็ มีตั้งแต่ ใบ22แต่หมื่นกว่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผานขุดมันก็มีตั้งแต่หมื่นราคา17,000 18,000นะครับขั้นต่ำ มื้อนี้ช่างปั๊กเฮ็ดเองก็ ต้นทุนรวมทั้งเบิดนี่ก็ บ่ฮอด 4-5,000 ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งหน้าตากัน ว่าผานเป็นจังไดนะครับ อ้าวลูกพี่ชวนไปยิงหนูบ่เนี่ย ครับผมหน้าตาก็สิแปลกๆเนี่ยแล้วก็โค้งมันก็น้อยมันเป็นเหล็กบางเพราะว่าผมเฮ็ด ได้2 ปีแล้ว ห่างจนบ่แห้งนะครับ ตัวข้างเทิงนี่เป็น โค้งผานยกร่องนะครับ ตัวข้างล่าง เฮาเฮ็ดเป็นผาน ขุดมันแล้วก็มาประกอบใส่แล้วก็ล็อกนะครับพอเวลาช่วงที่เฮาจะ ไถยกร่องเฮาก็ เอาผาน3ไปไถแล้วก็ ถอดผาน ขุดมันออกนะครับถอดผานขุดมันออกแล้วก็ เอาใบผานยกร่องกระทู้ผานยกร่องมาใส่อันนี้คือผมดามใหม่ครับเนี่ย ตัวใหม่มันสั่นตะกี้มันสั่นพอมันสั่นมันอุ้มเงามันขึ้นมาต่ำข้างเทิงๆนะครับมีปัญหาเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่หน้างานครับผมไถกันสิเป็นจั่งใดอาจสิ บ่ได้ มีหม่องตั้งกล้องอาจสิบ่งามปานใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
มาเรียนทางมันได้ของเขานะครับ โอ้ฟังว่าเงา
ครับผมพอไถออกมาแล้วก็ สภาพก็พร้อมเก็บนะครับ พร้อมเก็บ มันกับหัวงามมันแต่ว่า เพิ่นปลูกห้างนะครับมันเพิ่นปลูกห้าง หัวมันก็งามอยู่ ง่ายครับ เก็บง่ายสะดวกสบาย พื้นที่น้อยๆครับประมาณไร่นึงประมาณไร่นึงก็ นี่ผมบ่ไถเร็วเพราะว่ามันขี้ดินมันแก่น ดินมันแก่นมันแข็ง ผาน้อยเฮ็ดเองมันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าก็ เฮาเฮ็ดเองมันประหยัดต้นทุนนะครับผานยกร่อง กับ ผานไถมันในโครงเดียวกันนะครับ ดีกว่าจะไปซื้อสิเบิดเงินอยู่ 30,000 กว่านะครับสองอย่าง